คำน้อย หิวเรื่องลูก ไปจัดการพี่แสนคูณเลยไป จัดการพี่แสนคูณเลย บนสูงเร็วลูกบนสูงเร็ว บนสูงหน่อย บนสูงหน่อยลูก โอ้เต้นแล้วเต้นแล้ว เต้นแล้วโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้าย ไปยุทธหัตถีเร็ว ยุทธหัตถี <laughs> ดูพี่แสนได้อะไรกิน อืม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 เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อทำอะไร ก็เดินแย่งแย่งแย่งมีการแย่งพี่แสนคูณด้วย เอามา เอาไหม เอาไหมนี่ อันนี้ อันนั้นน่ะ เร็วๆเห็นไหมเนี่ยมองแล้วมองแล้ว อ่ะ เต้นก่อนจริงจริงจริงเต้นเต้นจริงจริงจริงเต้นก่อนลูกเต้นก่อน เต้นดีๆโยกก่อนเต้นนะจริงจริงจริงเต้นเต้นจริง
เต้นก่อนหน่อยเต้นก่อนเร็ว
แสนคูณเต้นก่อนลูกจริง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 สายหัวด้วยจริงจริงจริงเต้นเต้นจริงจริงจริงเต้นเต้นจริงจริงจริงเออ
เอาของอาหารนั่น
อ่ะลูก โอเคกินกินกิน
ไปไหนนั่น เอาหอมไปไหนนั่น โอ้
คำน้อยเต้นก่อนสายหัวก่อนสายหัว
จ้า
สายหัวเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายหัวก่อนสายหัว
หวานไปกินนะอุ้ย
อ่ะ สายหัวก่อนสายหัวก่อน อืมหายแล้ว
ปัญญาอยากแกนะ เอามันนี่ก่อนนะ
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เอาหอมก่อนเลย
โอ้รอเนาะสั่งได้รอแท้ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ
ก่อน